น้ำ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  ต้องเรียกชื่อน้ำนะครับปรบมือให้น้ำหน่อยครับ ไม่ผมไม่ดังสองรอบเลยนะน้ำ <laughs> เป็นไงครับทั้งวันเลยนะใช่ไหมใครอยู่ตั้งแต่เช้าบ้างครับ โอ้ยอยู่จบงานนะของรางวัลเพียบเลยเนี่ย นะครับแจกเลยใช่ไหมใจเย็นๆ กติกาละแจกของรางวัลคือ ใครไม่อยู่เรา ข้ามเลยนะครับ แล้วก็ จะใช้วิธีคือสมมติว่าของรางวัล มีอยู่5รางวัลก็ ถ้าไม่อยู่1คนก็คือข้ามเลย นะครับรักษาเวลาแต่ดูอีกทีแต่ว่าเวลา เรา มารับรางวัลเนี่ยก็ต้องแสดงบัตรประชาชนพร้อมบัตรห้อยคอ ไม่มีการสวมสิทธิ์นะครับ เราต้องรักษากติกานี่คือสิ่งที่เราจะสร้างมาตรฐาน นะเราต้องเคารพหน้าที่แล้วก็ เขาเรียกว่าสิทธิซึ่งกันและกันนะครับ คราวนี้ งานนี้จัดขึ้นก็น่าจะจากความตั้งใจนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผม ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดพลังโรจน์ บริษัทมหาจักรดีเวล็อปเมนต์นะครับ 10 Year After Audio Sound Vision นะครับ Brother เจ้าของแบรนด์ B&B แล้วก็ SIS นะครับสยาม ดนตรียามาฮ่านะครับ MI Engineering Pro Plugin แล้วก็ Vision LUX CM นะครับ WCM แล้วก็ JJ Plus แล้วก็ Sonic Vision นะครับ แล้วก็ Golden Duck ครับ ปรบมือให้กับสปอนเซอร์เราหน่อยครับ ซึ่ง ถ้าไม่มีสปอนเซอร์งานนี้เกิดขึ้นไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่า อย่างที่ทุกท่านเห็นคือมัน ใช้งบประมาณเยอะมากจริงๆแต่เราไม่ต้องสนใจงบประมาณสนใจว่า วันนี้ขอให้ทุกท่านได้ความรู้กลับไปผมก็มีความสุขแล้วครับ ขอสไลด์หน่อยครับ ผมทำงานอยู่ในวงการมา ปีนี้ก็เป็นปีที่20ย่างเข้าปีที่21นะครับ ก็คือ เห็น หลายสิ่งหลายอย่างมากในวงการ นะครับ เอาง่ายๆผมเริ่มจากคนที่ไม่รู้อะไรเลย ต้องใช้คำว่าไม่รู้อะไรเลยนะครับ เป็นนักดนตรี เล่นดนตรีตั้งแต่มัธยม จนเรียนปริญญาตรีแล้วก็จบดนตรีมา ไม่รู้เรื่องเครื่องเสียงเลย นะครับ ต่อเครื่องเสียงก็ไม่เป็น นะครับ จบมาทำงานเนี่ยไปอยู่ในสตูดิโอ ก็ต่อสายเป็นก็แก๊กก็แก๊กบ้าง แต่ในสตูดิโอเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหามัน live sound นะครับ จนได้มาอยู่ในวงการ live sound คราวนี้เนี่ย ปัญหาที่ผมเจอนะครับ ก็คือ เรื่องของอุปกรณ์เนี่ย มันพัฒนาทุกปี แล้วก็พัฒนาไปไกลมาก แต่สิ่งที่เราพัฒนาไม่ทันคือความเข้าใจในอุปกรณ์ของพวกเรา ไอเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่ผมมองเห็นนะครับ พอเรามองเห็นตรงจุดเนี้ย สิ่งหนึ่งเนี่ย ที่มันต้องคิดต่อว่าแล้วเราจะทำยังไง นะครับ ซึ่งเหมือนผมเนี่ยผมเกิดจากคนที่แบบ ไม่รู้เรื่อง ถูกไหมครับ พอไปคุยกับคนโน้นคนนี้เพื่อหาความรู้ไปเรื่อย ฉะนั้น ก็เลยมาคิดว่าเฮ้ย เราจะใช้อุปกรณ์เป็นคือเราต้องมีความรู้ ฉะนั้นความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญครับ เข้าใจเรื่องอะไร ถ้าในชีวิตเรานะครับ เราไปจำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราไม่มีทางเข้าใจเลย แต่ถ้าเราเข้าใจพื้นฐานศึกษามันเราก็จะเข้าใจทุกเรื่อง พอเกิดแบบนี้ปุ๊บ ผมเนี่ยเป็นคนที่ปฏิเสธเรื่องของเรียกว่าการที่จะเป็นคนที่สอน ผมไม่ชอบเป็นครู นะครับ แล้วผมปฏิญาณตนว่าในชีวิตนี้ผมจะไม่เป็นครู แล้วเขาบอกว่าเกลียดอะไรมักจะได้อย่างนั้น ทำไมต้องมาสอน มาสอนเพราะว่า ผมต้อง training ลูกค้า แล้วก็ต้อง training น้องๆที่ Center Point ฉะนั้นจุดกำเนิด Live for Sound คือที่นี่ นะครับ ห้องทำงานผมอยู่ด้านหลังตรงโน้นข้าง canteen นะครับ วันนั้นนั่งคิดอยู่ว่า เฮ้ยเราจะทำยังไง การที่เราแบบว่าเข้าฮอหนึ่งแล้วเราต้อง set up ให้ได้ภายใน2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเราทำยังไง มันคืองานทำงานเป็นระบบฉะนั้นวันนี้ทุกคนจะเห็นแล้วว่า ทำไมผมถึงเชิญแต่ละคนมาไม่ว่าจะเป็น slot machine เพราะผมชอบวิธีการทำงานเป็นระบบ นะครับเพราะระบบเนี่ยมันจะสร้างตัวเราขึ้นมานะครับแม้แต่ร่างกายเราเนี่ย ก็ต้องทำงานเป็นระบบ ขาเราต้องทำงานเป็นระบบไม่งั้นมันจะเดินพันกันแล้วก็หกล้มนะครับ ผมเลยให้ความสำคัญกับเวลาในการที่เราจะศึกษาอะไรสักอย่าง ฉะนั้นการเรียนการสอนในด้านระบบ แสง เขาเรียกภาพแสงเสียงเนี่ย มันไม่ได้สามารถที่จะทำได้ในระยะสั้นผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าทุกคนมีเงินใน กระเป๋า สัก100 ล้านพันล้านคุณสามารถเสกให้ตัวเองเก่งขึ้นได้ไหมครับภายในวันเดียว ไม่มีทาง ขนาดผมใช้เวลา20 ปีตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวผมยังไม่เก่งเลย ผมจะต้องพึ่งพาปรึกษาพี่ๆพวก พี่ๆทุกคน ที่เก่งกว่าเรา นะครับฉะนั้นเราต้องมีเวลา วันที่ก่อตั้ง Live for Sound เมื่อปี 2014 ผมก็นั่งคิดอยู่ว่าแล้วทำไงผมถึงจะเก่งขึ้น ฉะนั้นผมต้องมีเวลา ผมก็เลยเดินไปลาออก เพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมยังทำงานประจำอยู่ผมจะทำบางสิ่งไม่ได้ นะครับ นั่นคือ การที่ เราจะ ทำบางสิ่งได้คือเราต้องมีเวลาเกิดขึ้นมา คราวนี้เนี่ย ผมก็เริ่มจากจุดเล็กๆจุดหนึ่ง ก็คือเรา training น้องๆที่ Center Point แล้วไอ้การ training ตอนนั้นน่ะ มัน เขาเรียกว่าไปเข้าตาของ พี่ๆที่เขาอยู่ในโซเชียล เมื่อก่อนถ้าผมย้อนกลับไปเนี่ยผมแทบไม่ค่อยโพสโซเชียลว่าผมทำอะไร คือผมโพส presentation ที่ผมสอนแค่บอกว่าวันนี้ผมทำอะไรผมไม่ได้บอกว่าผมรู้อะไร ฉะนั้นพอเริ่มจากจุดเล็กๆเนี่ย ผมลาออกมาก็คืออ่ะเราจะสอนจริงจังแล้วเพราะอะไรเพราะผมเชื่อว่าถ้าทุกคนมีความรู้ผมจะทำงานง่ายขึ้น เวลาเราไปทำงานเนี่ยเราคุยกับคนไม่รู้อะไรทำงานยากมากนะครับ เลย มีนักเรียน2คนแรก นะครับอยู่จังหวัดอุดรธานี พอผมเปิดรับสมัครปุ๊บ2คนนี้มาสมัครทันที นะครับนั่นคือ2คนที่ถือว่าเป็นนักเรียนคนแรกของ Live for Sound นะครับวันนี้เขาไม่ได้มานะติดงานก็คือพี่สุเมธ คนทาง ขวามือผมเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่วิทยุการบินสนามบินอุดร แล้วก็พี่ไก่นะครับถ้าดูไลฟ์อยู่ก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับ พี่ไก่ก็คือแกเป็นนักดนตรีชอบเล่นดนตรี บ้านเป็นโรงกลึงแต่ชอบเครื่องเสียง นะครับอันนี้คือจุดหนึ่งแล้วก็มันเป็นความท้าทายเหมือนกันว่าเราไม่เคยเปิดสอนแบบเก็บเงิน อย่างที่บอกคือ ผมคำนวณเรื่องต่างๆที่ผมจะสอนแล้วเนี่ย ผมไม่ได้คิดถูกนะครับ เพราะว่าผมไม่ดูถูกตัวเองแล้วไม่ดูถูกคนเรียน ฉะนั้นเราจะไม่ดูถูกซึ่งกันและกัน มันเลยค่อยๆขยายมาครับ จาก2คน ก็เป็นคนที่มากขึ้น6คน นะครับ แล้ว พอวันหนึ่งเนี่ยมันมีคำถามในนักเรียนในห้องที่ผมเปิดสอนเบสิก เขาถามว่าผมไม่สอน mixing เหรอ ผมก็คิดในใจว่ามันสอนได้เหรอวะ สอน mix เสียงนี่มันสอนยากนะเพราะว่ามันจะเอาทฤษฎีอะไรมาสอนเขา นะครับ แล้วมันก็เลยเป็นความคิดผมแต่นั้นมาตั้งแต่ปี 2014 จนผมตัดสินใจเปิดคอร์สแรกชื่อว่า How to Live Mixing เรานั่งเรียนกันในห้องเล็กๆแบบนี้ครับ เป็นครั้งแรกที่เปิดสอน แล้วก็วัดดวงไปเลยว่าเราจะสอนยังไง สิ่งที่ยากที่สุดในการสอนคือถ้าเนื้อหาที่เราเตรียมมาทั้งหมดเนี่ยสอนเสร็จภายในครึ่งวัน อีกวันครึ่งเราจะทำอะไรครับ ถูกไหม มันเป็นความเครียด ฉะนั้นการสอนเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย นะครับ คราวนี้แต่ว่าวันนั้นใช่ไหมว่า เรา training กันไปเราสอนนักเรียนนักเรียนก็สอนเรากลับ สอนเราเรื่องอะไรครับเรื่องว่าเราต้องมีวิธีการปรับตัวยังไงกับคำถามที่หลากหลาย ผมก็ตรงนั้นเอาเก็บเป็นการบ้านแล้วก็ขยายมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อก่อนเราสอนบนคอมพิวเตอร์ นะครับจนวันหนึ่งเทคโนโลยีมันพัฒนาก้าวไปไกลที่เราไม่ต้องใช้ Audio Interface คือมิกเซอร์มี Audio Interface ในตัวทำให้เราสามารถพัฒนาการสอนไปได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัดสินใจเปิด Live Mixing Intensive นะครับคอร์สแรกคอร์สเดียวแล้วก็ไม่สอนอีกเลย เพราะว่ามันใช้พลังงานเยอะมากคอร์สนี้เรียนกัน8วัน อันนี้ต้องปรบมือให้พี่ป๊อกครับขอบคุณมิสเตอร์ทีมครับวันนั้น อันนี้ขอบคุณจากใจจริงนะครับพี่ป๊อกเอามิกเซอร์ตัวละ 3-4 ล้านมาให้เรียนโดยที่ไม่คิดมูลค่าสักบาท นะครับ แล้วทำให้นักเรียน ได้เรียนรู้กับอุปกรณ์ที่เป็นระดับโลกจริงๆนะครับอันนี้คือความตั้งใจผมตั้งแต่แรก แล้ววันหนึ่งก็คิดว่าเฮ้ยงั้นมันต้องสอน system ได้สิ สอนทำระบบ อันนี้คือคอร์สแรกของการทำ system เหมือนกันปี 2016 ก็ขอบคุณ Center Point ปรบมือ Center Point นะครับ เอาง่ายๆคือถ้าเราไม่มีพันธมิตรสอนไม่ได้เลยครับอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยรวมมูลค่าเป็น10 กว่าล้านผมไม่มีปัญญาซื้อ นะครับถ้าเราไม่มีพันธมิตรที่ดีมี connection นะครับ มันก็มาไม่ถึงจุดนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือคลาสแรกของ เรียกว่า Sound System Engineer คอร์สนี้เรียนกัน3 เดือน นะครับ แล้วก็คอร์สสุดท้ายของ Sound System Engineer คือปี 2023 อันนี้เป็นคอร์สสุดท้าย มีบางคนบอกว่าทำไมไม่เปิดสอนผมบอกว่ามันเปิดสอนไม่ได้ มันไม่ได้ยากครับ แต่ผมรองรับความกดดันตรงนั้น ไม่ได้ เพราะว่าความคาดหวังผมสูง นะครับ แล้ว จู่ๆผมคิดว่าทุกคนก็จะเป็นเหมือนผมครับ เกิดอะไรขึ้นครับปี 2020 โควิด ฉะนั้นงานทุกอย่างหยุดหมดคอนเสิร์ตผมโดนยกเลิกหมดสิ้น นะครับ หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ได้เตรียมการอะไรไว้เลย สอนก็สอนไม่ได้ จนวันหนึ่งผมมานั่งคิดว่างั้นเราเอาปัญหาที่เราไปเจอ ทั้งหมดมาไหมมาปรับเปลี่ยนเขาเรียกขยายธุรกิจ ขยายธุรกิจของเรา ไปในอีกเวนึง เมื่อก่อนผมอยากกระโดดอยากจะวิ่งไม่ โควิดทำให้เราต้องเดินช้าลง แต่เราต้องคิดได้เร็วขึ้น นะครับ ก็เลย ใช้วิธี ปรับเปลี่ยนขยายแนวทางธุรกิจนะครับ ผมต้องคิดจากพื้นฐานเนี่ยทำพื้นฐานแน่นๆแล้วก็เราจะไปสู่ความยั่งยืนได้ยังไงนะครับฉะนั้น พอในโลกธุรกิจบริษัทต้องอยู่รอดด้วยผลกำไร นะครับ จะกำไรมากกำไรน้อยก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่เกี่ยวนะครับ คราวนี้เนี่ย สิ่งที่เรา วางรากฐานไว้นะครับ ตอนนี้ Live for Sound ไม่ใช่แค่สอน แต่กลายเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่ารับออกแบบติดตั้งงานระบบ แล้วก็จำหน่ายอุปกรณ์ระบบเสียงโปรซาวทั้งหมดนะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้ เราทำจาก เขาเรียกว่าประสบการณ์ของเราแล้วก็ด้วยความตั้งใจงานทุกงานที่ Live for Sound ทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานติดตั้งหรืออะไรแล้วแต่เราคิดจากพื้นฐานของความต้องการเป็นหลัก ฉะนั้นทุกคนจะไม่มีทางเห็น Live for Sound แขวนลายอันเล่2ใบเป็นอันขาด เพราะว่ามันไม่ถูกต้อง ต่อให้เราอยากได้เงินสักเท่าไหร่ถ้ามันไม่ถูกต้องเราไม่ทำ ไอ้นี่คือปณิธานของผม ตลอดระยะเวลา12ปีที่ผ่านมาผมคิดแบบนี้ แล้วมันค่อยๆโตมาเรื่อยๆมันไม่ได้โตแบบก้าวกระโดด แต่มันค่อยๆโต แบบโตไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุด นะครับแล้วเหตุผลที่เกิด Live for Sound Connect ขึ้นมาเนี่ยคำว่า Connect ทุกคนเข้าใจใช่ไหมครับเราทำงานระบบภาพเสียง เสียงจะดังได้ต้องผ่านอะไรครับสายสัญญาณแล้วก็อะไรครับ connector ฉะนั้นทุกคนที่มาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีปณิธานแล้วก็ จุดมุ่งหมายเดียวกันคืออยากพัฒนาตัวเองอยากไปให้ถึงจุดที่เราฝันไว้ ฉะนั้นเราต้องมี connection ผมเลยรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้ในที่นี่เพื่อให้เรามี connection ซึ่งกันและกัน ลองหันไปดูคนข้างๆถ้าเราไม่รู้จักทำความรู้จักเขาสิครับวันหนึ่งเราอาจจะเจอสิ่งดีๆก็ได้เหมือนที่ผมเจอพันธมิตรที่ดีทั้งหมดนี้นะครับผมต้องขอบคุณระดับแรกเลยก็คือพี่ป๊อก ที่ปรึกษาของเราปรบมือให้พี่ป๊อกหน่อยครับ งานนี้มันใหญ่แบบนี้เพราะพี่ป๊อกครับ <laughs> นั่งคุยกันคือผมอะโดนพี่ป๊อกสั่งสอนตั้งแต่เจอมา10 กว่าปี ทำอะไรต้องทำให้ดีทำไม่ดีอย่าทำ คนอื่นคิดไงไม่รู้แต่มันจะเป็นปมติดกับเราไปตลอดชีวิต นะครับ แล้วก็ทีมงาน ที่น่ารักที่ร่วมหัวจมปลักผมตั้งแต่เริ่มต้นโปรเจกต์นะครับทีมงาน Soundwork ครับ ปรบมือให้ Soundwork หน่อยครับ แล้วก็ NP นะครับ Light and Sound มิสเตอร์ทีมโปรดักชั่นครับ Happy Time Vision LUX ครับขอบคุณจอ LED สวยๆครับ แล้วก็พี่หนุ่ยสมายสำหรับบอร์ดแสงครับแล้วก็โปรเม Lighting เลยครับน้องอาร์ม นี่หนีงานตัวเองมาช่วยงานขอบคุณมากครับแล้วก็น้องโจ้สำหรับ on ภาพนะครับ